ครับนี่ก็หมดไปตามระเบียบของทุกๆวันครับวันนี้เราอยู่ที่หมู่1และหมู่2ตำบลวัดละมุดนะครับ นี่ครับของหมดเกลี้ยงครับเหมือนเดิมทุกๆที่ครับ อันนี้ก็เป็นผู้นำครับท่านสบตครับสุนทรนะครับท่านกำนันนะครับแล้วก็ทีมงานกลุ่มชาวบ้านนี้ก็ท่านสจนะครับวันนี้เราจะขอสัมภาษณ์ท่านกำนันหน่อยครับท่านกำนันครับ วันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับท่านครับ พี่น้องเรามาเต็มเลย
ครับ วันนี้รู้สึกดีใจและภูมิใจครับ ที่ท่านอนุชาสะสมทรัพย์และท่านนายกศิรวัฒน์สะสมทรัพย์ และท่านสจ.บรรทูล และทีมงานที่ได้นำผลไม้ผัก และของมาร่วมบริจาคชาวบ้านครับขอบคุณมากครับ
นี่ครับนี่ท่านกำนันชัดชัยของเรานะครับเรามาคุยกับท่านสบตสุนทร นะครับท่านสบตครับเป็นไงครับ
ครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณท่านอนุชาสะสมทรัพย์รองหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาและคุณจิรวัฒน์สะสมทรัพย์นายกอบจ.นครปฐมและสจ.บรรทูลสนน้อยที่นำโครงการปันสุขให้กับชาวบ้านหมู่ที่1และหมู่ที่2ผมก็ต้องขอขอบคุณ ทุกคณะทุกท่านเจ้าหน้าที่ทุกท่านเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับ
นี่ก็เป็นความรู้สึกดีๆของท่านสบตของเรานะครับสุนทรนะครับอันนี้ที่ขาดไม่ได้เลยครับ กลุ่มชาวบ้านของเราครับสจท่านบรรทุนสนน้อยครับเป็นไงครับวันนี้
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านกำนันนะครับ แล้วก็ท่านเอกสุนทรนะครับ วันนี้ เรามีโอกาสมาปันสุขให้กับพี่น้องประชาชนชาวหมู่1หมู่2ตำบลวัดละมุดโดยโครงการนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากท่านอนุชาสะสมทรัพย์ท่านนายกจิรวัฒน์สะสมทรัพย์และก็ผู้นำในชุมชนที่มาปันสุขให้กับชาวบ้านในยุคลำบากในยุคที่เป็นโรคโควิด -19 กำลังระบาดนะครับ ผมเองคงไม่มีอะไรพูดมากนะครับ เพราะว่าตื้นตันใจเนี่ยที่ได้มีโอกาสมาปันสุขครั้งนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกๆหน่วยงานที่ให้ความร่วมมือกันนะครับ ขอขอบคุณครับผม
ครับผมอันนี้ก็คือความรู้สึกของท่านผู้นำของพวกเรานะครับยังไงติดตามพวกเราครับเราจะไปหมู่ที่ไหนครับติดตามพวกเราอีกทีนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ